สวัสดีครับสำหรับใครที่อยากจะมีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะทำช่อง YouTube เพื่อความสุข ความสนุก หรือว่าอยากจะทำเพื่อสร้างรายได้ก็ตามนะครับ วันนี้ผมมีวิธีการสร้างช่อง YouTube อัปเดตใหม่ล่าสุดเลย ไปชมกันเลยครับ ก่อนที่จะไปเข้าสู่ขั้นตอนการสร้างช่อง YouTube นะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องไปสมัครบัญชี Gmail ก่อน เพราะว่าการสร้างช่อง YouTube ได้เนี่ย มันต้องสร้างภายใต้บัญชี Gmail นะครับ ใครยังไม่มีบัญชี Gmail ก็ให้ไปสมัครตามลิงก์ด้านบนนี้ก่อนนะครับ พอสมัครเสร็จก็เข้ามาดูคลิปนี้อีกทีหนึ่ง เข้าสู่ขั้นตอนการสร้างช่อง YouTube ได้เลยครับ การสร้างช่อง YouTube ที่สมบูรณ์จริงๆนะครับ พร้อมที่จะเปิดสร้างรายได้ในอนาคตได้เนี่ย มันจะมีอยู่ สาม ขั้นตอนหลักด้วยกันนะครับ หนึ่ง ก็คือการสร้างช่อง YouTube ก็คือเป็นกระบวนการการสร้างช่องตั้งแต่ต้นจนจบจนมีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง แต่ว่ายังไม่จบนะครับ มาเข้าสู่ขั้นตอนที่สอง ก็คือการยืนยันตัวตนด้วยเบอร์โทรศัพท์ จากนั้นขั้นตอนที่สาม เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือขั้นตอนการเปิดสร้างรายได้ โอเค เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ทีละขั้นตอนกันเลยครับ โอเค อันดับแรกนะครับ ให้เราเปิด Google Chrome ขึ้นมา แล้วก็พิมพ์คำว่า youtube dot com ตามนี้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาสู่หน้าแรกของช่อง YouTube จากนั้นนะครับ ให้เรามาเลือกทางด้านขวาตรงนี้นะครับ ตรงลงชื่อเข้าใช้ ตรงนี้จะเป็นการลงชื่อเข้าใช้บัญชี Gmail ที่เราเพิ่งสมัครมานะครับ สำหรับใครที่มีบัญชี Gmail แล้ว ตรงนี้อาจจะเป็นการล็อกอินเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเผื่อว่าใครยังไม่ได้ล็อกอิน ก็ล็อกอินไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่ะ ลงชื่อเข้าใช้ อ่ะ ก็ใส่บัญชี Gmail ที่เราเพิ่งสมัครมาเมื่อกี้นะครับ พอใส่เสร็จแล้วก็กดถัดไปนะครับ อ่ะ จากนั้นก็ป้อนรหัสผ่าน อ่ะ แล้วก็กดถัดไปโอเค ตอนนี้เราได้ทำการล็อกอินบัญชี Gmail เรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตทางด้านขวาจากเดิมเนี่ยที่มันเป็นคำว่าลงชื่อเข้าใช้ ตอนนี้มันเป็นรูปตัวคนสีเขียวแล้ว แสดงว่าเราได้ล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ ตรงรูปคนตัวเขียวๆ รูปโปรไฟล์เราเนี่ย กดเข้าไป อ่า มันก็จะมีลิสต์ขึ้นมาบนด้านบนผมนะฮะ จากนั้นนะครับให้เราเลือกคำว่าสร้างช่องตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย พอเข้าสู่หน้านี้นะครับ เขาจะให้เราตั้งชื่อช่อง นะครับ ว่าเราจะตั้งชื่อช่องอะไร เราก็ใส่ชื่อช่องที่เราคิดไว้เลยนะครับ อ่ะผมสมมุตินะครับว่าใช้ชื่อนี้นะ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นการอัปโหลดรูปภาพโปรไฟล์ ตรงนี้ถ้าเผื่อว่าใครยังไม่ได้เตรียมไว้ก็ยังไม่ต้องนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ทีหลังได้นะ แต่ถ้าใครเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะใส่เข้าไปได้เลยนะครับ สมมุติผมจะใส่เข้าไปเลยแล้วกันนะครับ พอกดอัปโหลดรูปภาพนะครับ มันก็จะเข้าไปที่โฟลเดอร์ของเราในเครื่องคอมพิวเตอร์เรา จากนั้นเราก็เลือกรูปภาพเลยนะครับ ตรงนี้ก็ มันก็จะโชว์ preview ให้เราดูนะครับ จากนั้นเราก็มากดเสร็จสิ้น ทางด้านขวาล่างนะครับ อ่าเราก็ได้รูปโปรไฟล์ขึ้นมาแล้ว จากนั้นเราก็ไปกดที่สร้างช่องทางล่างขวานะครับ อ่ามันขึ้นว่าเราพบปัญหาขณะสร้างช่องของคุณโปรดลองอีกครั้งในภายหลังนะครับ อันนี้อาจจะเป็นชื่อนะครับ ชื่อที่อาจจะอาจจะมีซ้ำกัน ซึ่งมีซ้ำกันได้ง่ายมากนะครับ เพราะว่าช่อง YouTube ในโลกใบนี้มีค่อนข้างเยอะนะครับ มหาศาลเลย ทีนี้ก็ตั้งชื่อให้มันยากหน่อยอ่ะโอเค หลังจากเมื่อกี้ผมก็พิมพ์หาชื่ออยู่สักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกมันซ้ำกันง่ายมากนะ อันนี้ผมก็ได้ชื่อมาแล้ว อันนี้สมมุตินะครับ ชื่อช่องก็คือ Beyond Online YouTube Marketing อ่าก็สามารถที่จะกดสร้างช่องได้ผ่านแล้วนะครับ ทีนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ อันนี้คือเรามีช่อง YouTube เป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้ว หลังจากเสร็จขั้นตอนแรกเราสร้างช่อง YouTube เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็สำคัญนะครับ เป็นขั้นตอนของการยืนยันตัวตนด้วยเบอร์โทรศัพท์ เพื่อที่เราจะได้ใช้ฟีเจอร์ต่างๆของทาง YouTube ได้มากขึ้น ซึ่งสำคัญมากเลยนะครับ มันจะมี สี่ ฟีเจอร์หลักที่จะเพิ่มขึ้นมานะครับ หนึ่ง ก็คือเราสามารถที่จะอัปโหลดวิดีโอที่มีความยาวมากกว่า สิบห้า นาทีได้ สอง เราจะสามารถ กำหนดภาพขนาดย่อที่กำหนดเองได้นะครับ ก็คือภาพขนาดย่อเนี่ยก็คือหน้าปกคลิปนั่นเอง เราสามารถที่จะใส่หน้าปกคลิปได้นะครับ ซึ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ ข้อที่สามคือเราสามารถที่จะสตรีมมิ่งแบบสดได้ ก็คือการไลฟ์สด ในช่อง YouTube เรานั่นเอง สี่ ก็คือการอุทธรณ์การอ้างสิทธิ์ Content ไอ ดี ก็คือเวลาที่เราทำคลิป YouTube ขึ้นมาสักคลิปหนึ่งเนี่ย เราเป็นคลิปที่เราทำเองทั้งหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราสามารถที่จะยื่นเรื่องให้ YouTube เพื่อให้ YouTube เนี่ยรับทราบว่าไอ้คลิปที่เราทำเนี่ยเป็นของเรา ก็คือยื่นหลักฐานให้เขานะครับ หลังจากนั้น YouTube เนี่ยก็จะเก็บตรงหลักฐานตรงนี้ไว้ เผื่อวันหนึ่งเนี่ยมีคนอื่นแอบอ้างนำคลิปเราไปลงช่อง YouTube เขา กลายเป็นลงเนื้อหาซ้ำ YouTube นั่นแหละก็จะจับได้นะครับว่ามีคนพยายามที่จะ อัปโหลดวิดีโอที่มีเนื้อหาของคุณนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเราแล้วก็ช่องเรานะครับ โอเค เราเข้าสู่ขั้นตอนการยืนยันตัวตนด้วยหมายเลขโทรศัพท์กันได้เลยครับ หน้าจอเดิมนี้นะครับ อันนี้คือเป็นช่องเราแล้วนะ เราจะทำการยืนยันตัวตนด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้เลยครับ ตรงรูปโปรไฟล์เราด้านขวาบนตรงนี้นะครับ ถ้าเผื่อว่าใครยังไม่ได้ใส่รูปโปรไฟล์นะครับ ตรงนี้มันจะขึ้นอักษรแรกของชื่อช่องของคุณ สมมุติว่าช่องผมเนี่ยชื่อ Beyond Online YouTube Marketing ตรงนี้จะเป็นรูปตัว B นะครับ ซึ่งเป็นอักษรแรกนะอ่ะเรากดเข้าไปตรงนี้เลย กดปุ๊บ จากนั้นให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ ที่ การตั้งค่าอ่าบนหัวผมนี้นะฮะ กดไปเลย พอเข้ามาปุ๊บจะเข้ามาสู่หน้าของการตั้งค่านะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมขยายให้เห็นชัดๆอ่าให้เรามาที่ตรงนี้ครับ สถานะและฟีเจอร์ของช่อง อ่า กดเข้าไปเลย อ่าก็จะขึ้น dialog ขึ้นมาว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Studio จากนั้นให้เรากดดำเนินการต่อได้เลยครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นหน้าของการตั้งค่า แล้วก็การยืนยันตัวตนด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับ สมมุติเข้ามาตรงนี้เนี่ยนะฮะมันจะ default ให้เรามาที่ตรงแถบของการมีสิทธิ์ใช้ฟีเจอร์เลย แต่ถ้าสมมุตินะครับ ถ้าใครไม่ได้ default ไว้ที่ตรงนี้นะครับ ให้เราเข้ามาที่เลือกตรงช่องนะครับเนี่ยเลือกตรงเลือกตรงช่องก่อน จากนั้นก็มาเลือกที่แท็บของการมีสิทธิ์ใช้ฟีเจอร์ นะครับ โอเค เรามาดูที่ข้อที่สองก็คือ ฟีเจอร์ชั้นกลาง ตรงนี้แหละที่เราจะทำการใส่หมายเลขโทรศัพท์ไป ให้เรามาเลือกที่ตรงนี้ครับ ตรงลูกศรทางด้านขวาข้างๆมีสิทธิ์ตรงนี้กดเข้าไป อ่ะตรงนี้แหละครับที่เราจะใส่เบอร์โทรเข้าไป ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ ให้เรากดไปเลยครับ ก็จะเข้ามาในหน้าของขั้นตอนนะครับ เขาจะส่งรหัสยืนยันมาให้เราในมือถือ ทีนี้มันจะมีวิธีให้เลือกส่งรหัสนะครับ อันแรกก็คือส่งรหัสยืนยันให้ฉันทาง เอส เอ็ม เอส อันที่สองโทรหาฉันด้วยข้อความเสียงอัตโนมัติ ผมแนะนำว่าให้เลือกอันแรก เพราะว่าถ้าเผื่อว่าให้เลือกโทรเนี่ย บางทีเราอาจจะฟังภาษาไม่รู้เรื่องนะครับ ให้ส่ง เอส เอ็ม เอส แหละดีแล้วนะฮะ จะได้ง่ายๆ แล้วก็เลือกประเทศ ถ้าใครไม่ได้ถูกเลือกเป็นประเทศไทย ก็ให้เลือกเป็นประเทศไทยนะครับ แล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราไปได้เลย พอใส่เสร็จแล้วให้เรามากดรับรหัสได้เลยครับ อ่าจากนั้นก็ให้เรา ไปเช็คที่มือถือเรานะครับในข้อความแล้วก็เอารหัสตรงนั้นเนี่ย มาใส่ตรงนี้นะครับ รหัสก็จะเป็นหกหลักนะครับจากนั้นใส่เสร็จปุ๊บก็กดส่งได้เลย โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เราก็ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์สมบูรณ์แล้วนะครับทีนี้พอยืนยันเสร็จแล้วนะครับให้เรามาเลือกที่แท็บ แท็บอันซ้ายนะครับทางด้านบนนะแท็บของหน้าของการตั้งค่า อ่าแล้วเรามาดูตรงนี้ครับ ตรงข้อสองฟีเจอร์ชั้นกลาง จะสังเกตว่าตอนแรกอ่ะมันเป็นคำว่ามีสิทธิ์เราเป็นสีเทาๆตอนนี้มันขึ้นว่าเปิดใช้แล้ว อ่า โอเคเรียบร้อยนะฮะเปิดใช้ฟีเจอร์มาตรฐาน แล้วก็ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะใช้ฟีเจอร์ชั้นกลางซึ่งมีสี่ข้อได้แล้วนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับในฟีเจอร์ชั้นสูงนี้เรายังไม่ต้องสนใจนะครับเพราะว่าฟีเจอร์ชั้นสูงเนี่ย เราจะใช้ได้ต่อเมื่อเราผ่านกฎสร้างรายได้นะครับซึ่งก็คือมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน sub แล้วก็มียอดชั่วโมง สี่พัน ชั่วโมงภายในหนึ่งปีนะครับเป็นยอดวิวรวมชั่วโมงของทุกคลิปในช่องเราคุณจะต้องสะสมให้ได้ สี่พัน ชั่วโมงภายในหนึ่งปีนะครับตรงนี้เดี๋ยวพอเราผ่านกฎแล้วค่อยว่ากันทีนี้หลังจากที่เรายืนยันตัวตนด้วยเบอร์โทรเสร็จแล้วนะครับให้เรามาดูที่แท็บ การตั้งค่า ตรงข้อมูลพื้นฐานตรงนี้นะครับ กดเข้าไป อ่า ตรงนี้มันจะมีให้เลือกประเทศที่พำนักนะครับเราก็เลือกเป็นประเทศไทย จะอยู่ล่างๆหน่อยนะครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับเลือกเป็นประเทศไทยแล้วทีนี้ก็มาที่แท็บของการตั้งค่าชั้นสูงนะครับ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าการสร้างช่อง YouTube เนี่ยมันจะมีแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆก็คือการสร้างช่อง YouTube แบบปกติ นะครับแล้วก็การสร้างช่อง YouTube สำหรับเด็กช่องเด็กในที่นี้นะครับหมายถึงว่าช่องของคุณเนี่ยทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้เด็กดูเด็กในที่นี้หมายถึงว่าเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีลงไป นะครับดังนั้นเนี่ยช่องเด็กเนี่ยถ้าเผื่อว่าคุณทำช่องมาเพื่อเด็กจริงๆเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องเลือกว่า ใช่ตั้งสถานะช่องนี้เป็นสร้างมาเพื่อเด็ก นะครับเพราะว่าช่องเด็กเนี่ยจะมีผล ในเรื่องของเอ่อค่าโฆษณาที่เข้าสมมุติว่าช่องเด็กเนี่ยผ่านกฎสร้างรายได้เปิดสร้างรายได้เรียบร้อยแล้วเงินจากค่าโฆษณาที่ช่องเราจะได้รับเนี่ยสมมุติว่าช่องเราเป็นช่องเด็ก จะน้อยกว่าช่องปกติที่เขาไม่ได้ทำมาเพื่อเด็ก นะครับถ้าใครอยากจะดูรายละเอียดเกี่ยวกับช่องเด็กนะครับอยากจะเช็คเพื่อความแน่ใจว่าเอ๊ะช่องเราเนี่ยเป็นช่องเด็กหรือเปล่านะครับก็ให้คลิกเข้าไปดูที่ลิงก์ด้านบนนี้นะครับผมได้สรุปไว้อย่างละเอียดนะครับแล้วก็มีวิธีการดูว่าตกลงช่องเราเนี่ยเป็นช่องเด็กหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเผื่อเราเลือกผิดไปเนี่ยนะฮะ YouTube เขาจับได้ว่า เราทำช่องเด็กแต่เราเลือกเป็นว่าเราไม่ได้ทำช่องเด็ก อันนี้ก็จะมีผลต่อช่องนะครับ โอเค มันจะมีให้เลือกสามข้อนะครับ หนึ่ง ใช่ช่องเนี้ยเราสร้างมาเพื่อเด็ก เขาเลือกไปถ้าเบื่อเราทำมาเพื่อเด็ก สอง คือไม่ช่องเราเนี่ยไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กเลยนะครับ ส่วนอันที่สามเนี่ยก็คือฉันต้องการตรวจสอบการตั้งค่านี้ของวิดีโอทุกรายการ คือบางทีเนี่ยเราช่องเราเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อเด็กหรอกนะครับ คลิปส่วนใหญ่เป็นคลิปแบบผู้ใหญ่ดู แต่ว่าอาจจะมีบางคลิป ที่เป็นเนื้อหาที่ให้เด็กดูก็เป็นไปได้นะครับ ดังนั้นถ้าใครยังไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็เราคิดไว้ล่วงหน้าแล้วว่าเราอาจจะมีบางคลิปอะที่เราอาจจะทำมาให้เด็กดู เราก็เลือกให้ตรวจสอบการตั้งค่านี้ทุกวิดีโอก็ได้นะครับ โอเค ผมเลือกอันที่สองนะครับ ก็คือไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก จากนั้นนะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ เลือกตรงตัวเลือกของทั่วไปด้านบนสุด ทีนี้ให้เราเลือกหน่วยสกุลเงินของเรานะครับ ให้เราเลือกเป็น บาทไทยนะ อ่ะ เปลี่ยนสกุลเงินเป็นบาทนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้เรากดบันทึกได้เลยนะครับ อยู่ตรงด้านขวาล่างนะ กดเข้าไปเลย อ่า โอเค เราได้บันทึกการตั้งค่าเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มาถึงขั้นตอนที่สาม ก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือการเปิดสร้างรายได้ ขั้นตอนนี้สำคัญที่สุดเลย มีวิธีการทำยังไงไปดูกันเลยครับ ให้เรามาที่หน้าแรกของ YouTube Studio ของช่องเรานะครับ ให้เรามาเลือกทางด้านซ้ายนะครับ อ่า ทางด้านซ้ายนี่จะมีแท็บให้เลื่อนลงอยู่ตรงนี้นะครับ เราเอาเมาส์ไปคลิกเลย กดค้างไว้แล้วก็เลื่อนลงมา เราจะเห็นว่ามันมีรูปดอลลาร์อยู่ แล้วก็หัวข้อการสร้างรายได้ เราก็กดเข้าไปเลยครับ อ่า หน้านี้เขาจะอธิบายครับว่า กฎการสร้างรายได้ของ YouTube เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เรามากดตรงนี้ก่อนนะครับ ด้านล่างเนี่ยแจ้งเตือนเมื่อฉันมีสิทธิ์ นะ เรากดเข้าไปก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมค่อยอธิบายกฎการผ่านการสร้างรายได้ YouTube อีกทีหนึ่งนะครับ อ่า โอเค พอกดแล้วเขาจะบอกว่า เราจะส่งอีเมลแจ้งให้ทราบเมื่อคุณมีสิทธิ์เข้าร่วมโปรแกรม ทางด้านบนในตารางนี้นะครับ ก็คือกฎการสร้างรายได้ของ YouTube เราจะต้องมีอะไรบ้างเพื่อที่จะผ่านกฎ นะครับ ก็คือ หนึ่ง เราจะต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน สอง เวลาในการรับชมแบบสาธารณะ เราต้องมีจำนวนรวมชั่วโมงในช่องของเรา สี่พัน ชั่วโมงภายใน หนึ่ง ปีนะครับ สี่พัน ชั่วโมงภายใน หนึ่ง ปีนี้นะครับ ถ้าเผื่อว่าใครอยากจะทราบว่ามันมันหมายถึงอะไร มันจะต้องมีจำนวนชั่วโมงทุกวิดีโอใช่ไหม หรือว่าถ้ามันเกิน หนึ่ง ปี หรือถ้าทำไม่ถึงเป็นยังไงนะครับ รายละเอียดก็อยู่ที่ลิงก์ด้านบนนะครับ อันนี้ผมจะอธิบายไว้อย่างละเอียดเลย จะได้เข้าใจนะครับ ข้อที่สามนะครับ ก็คือการยืนยันแบบสองขั้นตอน ก็คือการยืนยันบัญชี Google Google กับ YouTube คือบริษัทเดียวกัน นะ ทีแรกเลยอ่ะมันมีแค่ข้อหนึ่งกับข้อสอง ก็คือผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน กับเวลาในการรับชม สี่พัน ชั่วโมง แค่สองข้อเราก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วแต่ว่ากฎล่าสุดนี้มันเพิ่มขึ้นมาครับคือเราต้องทำการยืนยันบัญชี Google แบบสองขั้นตอนก่อนซึ่งตรงนี้วิธีการยืนยันนะครับก็สามารถที่จะกดดูลิงก์ด้านบนได้นะครับผมจะมีวิธีการและขั้นตอนการยืนยันแบบละเอียด นะครับก็เข้าไปยืนยันกันได้เลยสามารถทำได้เลยนะครับตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องรอนะ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือไม่มีประกาศเตือนการละเมิดหลักเกณฑ์ของชุมชนที่ดำเนินการอยู่ก็หมายถึงว่า เวลาที่เราผ่านกฎแล้วนะครับเรามีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนมียอดชั่วโมง สี่พัน ชั่วโมงแล้วก็ทำการยืนยันบัญชี Google เรียบร้อยแล้วสุดท้ายแล้วเขาก็จะตรวจสอบนะครับว่าช่องเราเนี่ยมีคลิปอะไรที่ผิดกฎหรือเปล่าละเมิดกฎชุมชนไหมหรือมีคลิปอะไรที่ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า นะครับแค่นั้นเองนะครับถ้าถ้าเผื่อว่าเราทำช่องทำคลิปเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างใสสะอาดนะครับก็ไม่มีปัญหาตรงนี้อันนี้นะครับอีกหน่อยถ้าเราทำช่องไปเรื่อยๆเนี่ยแล้ววันหนึ่งเราผ่านกฎเรียบร้อยแล้ว YouTube จะส่งเมลมาเตือนนะครับว่าเราผ่านกฎแล้วให้เราดำเนินเรื่องเพื่อที่จะขอเปิดสร้างรายได้แล้วก็เพื่อที่จะขอรับพินรหัสผ่านที่จะส่งมาจากทาง Google ต่างประเทศมาให้เรายืนยันนะครับสำหรับการรับเงินค่าโฆษณา YouTube นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสร้างช่อง YouTube ที่สมบูรณ์จริงๆนะครับพร้อมที่สำหรับเปิดสร้างรายได้ในอนาคตอาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับแต่ว่าเราก็ทำแค่ตอนแรกครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับโอเคครับขอบคุณมากๆที่รับชมนะครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe แฟนเพจ Facebook Beeyond Channel แล้วก็ช่อง YouTube Beeyond Channel ให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีคลิปดีๆมีประโยชน์นำมาฝากกันเป็นประจำแน่นอนครับโอเคลาไปก่อนสวัสดีครับ